สวัสดีครับกับเกษตรไทยบ้านๆนะครับ วันนี้เราจะมาแกะดูแบตเตอรี่ของ เครื่องพ่นยานะครับ รุ่น Mitsubishi นะครับ แท้ง 20 ลิตร มาดูกันเลยนะครับว่าข้างในจะเป็นอย่างไรนะ ถือเป็นอย่างล่ะ เกี่ยวกับเกษตรคือกันเด้อครับ ครับนี่ละ
รู้ที
มองที่จะขันออกนะครับน็อตจักตัว1 2 3 4 5 6 7ตัวขันน็อตแป๊บนึงนะครับ เอาเริ่มนะครับหลังจากแกะฝาออกเรียบร้อยน็อต7ตัว ตัวนี้น่าจะแบต เตอรี่ลองแกะดูเลยนะครับครั้งแรกในการแกะนะครับกับเกษตรไทยบ้านๆสำหรับมือใหม่นะครับท่านที่ยัง ไม่เคยแกะหรือว่าเผื่อ ไม่ต้องถึงมือช่างนะครับ
อุ้ยแมงมุมอยู่ในหัน
ใยแมงมุม น็อต4ตัว แกะดูเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวประคองแบตนะครับไอ้ตัวนี้นี่ปึ๊บ นี่ตัวประคองแบตให้มันอยู่นะครับโอ้แบต เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ เดี๋ยวโอเค
แตก บ่พอมันคือมีห้อย
ฟึบออกมาอย่างนี้นะครับ แบต นี่แบตของผมที่ จะเอามาเปลี่ยนนะครับลองดู น่าจะใช้กันได้ครับ12อันนี้ แบต12 โวลต์ 7 แอมป์นะครับแบตสำหรับ UPS นี่ครับ12 โวลต์ 7 แอมป์อันนี้ก็น่าจะเท่าๆกันครับแต่ไม่มียี่ห้อ เขาเชื่อมกันเลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะหา สายมาเปลี่ยนไอ้ตัวนี้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับได้สายมาแล้ว นี่ เราจะมา ลักษณะการต่อเขาอันนี้เขาเชื่อมเลยนะครับ เขาบัดกรีเลยอันนี้เราจะมานี่ จะเป็นหัวต่ออย่างนี้ เราก็เสียบเข้าไปเลยชึบเนี่ยครับลักษณะการเสียบ แป๊บหนึ่งนะครับให้ผมตัดสาย ขั้วบวกขั้วลบนี่ก่อน เปลี่ยนลองเปลี่ยนแบตดูครับ ก็ อาจจะบวมๆนะครับ ถ้ามีที่วัดแบต ก็คงจะดี อันนี้ 12 โวลต์ 8 แอมป์ อันนี้ก็ 7 แอมป์ น่าจะใช้กันได้ครับ เดี๋ยว ตัดสายขั้วก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง โอเค อันนี้บวกนะครับขั้วบวก สีแดง กัน
ได้เลย
ตัดออกแล้วนะครับ บวก อันนี้จะบวก แดง อันนี้ลบ เหลืองนะครับ แล้วก็เราก็จะมาตัด สายอันนี้นะครับขั้ว ปึ๊บ โอ้ยไม่ปึ๊บตัวนี้ <laughs> วานสิขาดไง ปึ๊บมากันนี่แน่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
แม่น
โอเคนี่นะครับ ขั้ว อย่างนี้เราก็ต่อกับไอ้นี่เลย
มันได้อยู่บ่
เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง นี่ต่อแหละ โอเคงั้นบอกไปในละบันที นี่เราก็ได้ขั้วแล้วนะครับสองขั้ว บวกลบอันนี้แดงกับเหลืองนะครับนี่ บวกลบแดงเหลือง ปึ๊บเราก็จะมาใส่ลูกใหม่ลองดูนะครับ ลูกแดง ก็คือขั้วบวกนะครับนี่ขั้วบวก เสียบเลยนะครับ ชึบเราไม่ต้องเชื่อมเหมือน เราไม่ต้องเขาเรียกอะไรนะบัดกรีเหมือนลูกก่อนนะครับ เราเสียบเข้าไปเลยเวลาเปลี่ยนแบตครั้งต่อไปจะได้ง่ายๆนะครับ ชึบนี่เรียบร้อย ลองเปิดดูนะครับนี่ปุ่มเปิดปิด โอ้ นี่นะครับ เสียงดังละ ฉีด
ยังไม่น้ำ
ยังไม่มีน้ำ เสียงดีขึ้นกว่าเก่าบ่ หรือจั่งใด หรือต้องชาร์จมันก่อนบ่ แต่มันก็ต้องชาร์จก่อน เพราะว่าแบตมันคันได้อันนั้นอยู่ มันคันได้ถืกชาร์จอยู่ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับ วิธีประกอบน่าจะไม่ได้ทำให้ดูนะครับ ก็แค่ประกอบเข้าเหมือนตอนถอดออก เดี๋ยวชาร์จแบตก่อนนะครับ จะได้ไปลองให้ดู โอเค จบ สวัสดีครับ สวัสดีครับ กับเกษตรไทยบ้านๆ ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวชาร์จทิ้งไว้สัก 8 ชั่วโมง ลองดูครับ ตอนใช้งานจริง มาดูกันอีกทีหนึ่งครับ